สวัสดีครับ เช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนวมินทรมหาราชนะครับ นิมนต์ครับ หนักนิดนึงนะครับวันนี้ นิมนต์ครับ อ่า นิมนต์ครับ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ครับครับไป ครับไปครับสวัสดีครับ ทุครับ ไป เหมือนครับพี่ชาย คุณครับพี่เปียก ครับ หมทนาบุญครับพี่เปียก ตามครับ ไปด้วยไหมปี๊ด ไอ้ยะ แสงครับปึ๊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 บ ปึ๊บ สวัสดีครับคนสวยและคนหล่อคนนั้นครับสวัสดีครับ ป้าอ่อน สาธุ ป้าจุกสาธุ สาธุครับป้าจุก
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ เช้านี้น้ำลงครับเลยไม่ต้องเปิดเครื่องสูบน้ำครับ นะครับ สวัสดีครับยายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคนสวยครับยิ้มสวยเลย อืม สาธุครับ สาธุ สาธุ สาธุ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ แข็งแรงแข็งแรงครับ ถ้าคุณแน่อย่าแพ้สาว เก้าสิบเจ็ด ครับ สุดยอด อุ๊ย แมวส้ม <laughs> สวัสดีครับพี่สาว แมวส้ม แมวส้มไปแล้ว แมวส้มตัวแสบ อนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ชาย มาอ้วน สาธุ
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุครับ มองทางไป <laughs> มาขึ้นมามองทาง <laughs> ครับ นางเอกเรามาแล้ว <laughs> แข็งแรงแรงครับ
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อนุโมทนาบุญครับ สวัสดีครับอาซิม เห็นพระอาทิตย์เหมือนกันฮะวันนี้ แสงแรกครับ เช้าวันจันทร์นะครับ สีเหลืองครับ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะ แสงแรกทางนู้น อ่า สวัสดีครับคุณแม่ <laughs> สวัสดีครับคุณแม่ อ่า เป็นไงไม่ปวดนะ <laughs> นี่ ชดเชย โอ้ เมื่อวานตกหนักแล้ว ตอนเทพอดีเลยนะฝน เออ มันจะแข็งไหมเนี่ย ปูน
สวัสดีลูก จ้า
แข็งแรงนะครับ
จ้าสมพรปากลูก ยายก็อยากแข็งแรง อืม เช้าจะเป็นลมไปแล้วหนุ่มเอ้ยความดันเยอะ หน้ามืด จะล้มลุงไม่รู้ลุงไม่ตื่น ไปกินยาหอมมาดู หอม
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สา ธุสาธุสาธุเจ้า หอมทาน้ำมันหลังก็ปวดไปตามวัยเนาะอายุมากแล้วไอ้หนุ่มอย่าลืมกล้องหนุ่ม
โอ้สมที่กันอ่านเลย ชมมีชมมีเดี๋ยวมาทักทาย
จะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ครับสวัสดีสวัสดีลูก ไปได้ได้
คิดถึง ค่อยๆขับอย่าซิ่งแรงล่ะ ขอพรกันครับ
ได้เลยได้เลยได้เลยไม่เป็นไร เอาเลย
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ ครับ
ตาอย่าซิ่งมากอะตา <laughs> ถนนใหม่เลยอย่าซิ่งมากนะครับ สาธุครับ ไม่ได้ปากเลยนะ เละ <laughs> ทักทาย เอฟ ซี หน่อยพี่ชมมี สวยนี่นี่นี่ ยังไม่ได้แปรงฟันโดนหม่าม้าดุเลยบอกห้ามกินหนมนะถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ห้ามกินหนมนะอ้วนแล้ว
กิโลคะ
ไม่รู้ผมว่ายังเกือบสี่โลกว่าสี่โลกว่า
แต่ผอมลง
ดีครับ รถตามกลับมาอีกรอบแล้วมาดูแสงแรกยามเช้ากันครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ พรหลวงพ่อใหญ่เจ็ดร้อยปีครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆ โอ้โห เรากลับมาดูเรือกัน เรือหรือ <laughs> นู่นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรือเรือ จมแล้วเดี๋ยวจักรยานตกน้ำ <laughs> แสงแรกเช้าวันจันทร์ครับ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นะโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าสะพานพระนั่งเกล้านะครับ กลับมาจากจุดเริ่มต้นส่งหลวงพี่เข้าวัด <laughs> กลับ มาครับอืมพี่ต้อม เอฟ สี่ นี่ แรงแรงครับพี่ขอบคุณครับอนุโมทนาบุญครับพี่ อ่ะไม่เอากลัวหมา <laughs> กลัวไอ้ตัวนั้นดุ โอเคครับ ใส่ด้วยครับใส่ด้วยครับ นิมนต์ครับขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณครับ
อภิวาทนาสีลิจังโวทาปจายโนจตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลังอายุโสโสติโลวันโตสุขังโตสุขบาตาบะโนตวีสุขังโตอายุนตวาวันโนสุขังสุขังโตทีกายุสวาโหติยติยยุทธปะชติสิบสองหน้าปีวันนี้ก็สุขร่างกายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกด้วยบารมีของพระใหญ่จงอำนวยความให้อย่างนี้อายุวันนะสุขภาพบาลนะครับให้สู่มรรคผลความสำเร็จและความมีอยู่ที่ใจการใดโดยสำเร็จโดยเจริญเป็นท่านมาฟังสายดวงความปรารถนาตลอดกาลและนานเถิดเจริญสุข
สาธุครับสาธุครับสาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ครับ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 คุณตาครับ สวัสดีครับย้ายบ้านเลยไหมลูก นะครับ โอ้ไข่ต้มด้วยนี่นี่ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่มาก
มาใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ไปครับนิมนต์ครับ ครับ
อ่า สวัสดีเจ้า
ครับเชิญครับเข้าเลยไหมครับ
อนุโมทนา
เชิญเลยครับ
วัดสุวัฒนาสุขีติกายุโกวัฒนาสีติจานิจังอุตตาปจายิโนจตุโตโยโน พลังจันโตโพธิยามุเลสัพยานังนันติวัฒโนอภิวาทนาสีติจานิจังอุตตาปจายิโนจตุโตโยโนติกังพลังขอความสุขความสวัสดีโชคและชัยมีแก่ท่านท่านหลานหลานทุกเมื่อเถิด
สาธุครับครับสวัสดีครับทุทุทุ
เป็นเด็กดีลูกนะเออดีจ้ะดีไม่กัดใจอย่าให้
กลัวเขากัดแล้วครับกินเยียวยาใจอ่ะ แลกกันไหมครับพี่ผมลูกสาวแลกกับลูกชายคุ้มนะเอาป่ะไปไปแลกกันแลกกัน แลกกันแลกกันแลกกันไหนมองหน้าน้องไหนแลกกันแลกกัน จ๋าเจ้าเล่ห์แลกกันแลกกัน ไดโนเสาร์ เจ้าไดโนเสาร์ ใช่ไหม <laughs> ไม่กลัวด้วยโอ้โห เขาไม่กลัวเราไงเราก็กลัวเขาแทนเฮ้ยเฮ้ย สายแล้วเนอะอุ้ยแดดมาเดี๋ยวยูจิตัวดำเดี๋ยวมามาว่าโดนแดดแล้วตัวดำ ไปกดน้ำที่บ้านกันครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่เจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้าเจ้าพญาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ ก็กดน้ำใส่บาตรเสร็จนะฮะเตรียมตัวทานข้าวนะครับนะฮะตัดกลับไปย้อนไปดูบรรยากาศก่อนหน้านี้กันนะครับ Morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเด็กอ้วนพร้อมยังจ๊ะ Go go ไป ไปกันไปป้าพาไปใส่เป้ Morning กระดิ่งดังได้แค่นี้ มองทางมันนะหนู เฮ้เฮ้ กินแล้ว แสงแรกยามเช้าครับวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจ็ดปีแล้วเนอะวันนวมินทรามหาราชนะครับ เช้านี้น้ำค้างเยอะนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอใช่ไหมครับ <laughs> อัปเดตระดับน้ำกันดีกว่านะฮะเช้านี้น้ำลงครับ <laughs> นะยามเช้าน้ำก็จะลงแบบนี้เลยนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์เดิมนะครับ สิบขั้นบันไดเนาะ นี่ เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะ สิบขั้นบันได นะครับ <laughs> น้ำลงตอนเช้า ปี๊ดทำอะไรปี๊ดปี๊ดจ๋า <laughs> ไม่มีของกินลูก